ความทุกข์ใจในอดีต ความช้ำใจ ความเจ็บใจ พลังงานลบๆ สิ่งลบๆ ความคิดลบๆ ภายในจิตใจคุณ ที่คอยทิ่มแทงคุณ ที่คอยบั่นทอนจิตใจคุณ วันนี้มันได้จบสิ้นลงแล้ว ขอให้คุณปล่อยวางกับทุกสิ่งที่ผ่านมา ปล่อยวางกับอดีต ที่มันผ่านไปแล้ว มันจบไปแล้ว ปล่อยวางความรู้สึกเจ็บปวด ปล่อยวางความคิดที่มันทำร้ายจิตใจคุณ ขอให้คิดเสียว่า เราเกิดมาเพื่อได้ชำระ สิ่งที่ไม่ดี มันเป็นบทเรียน มันทำให้เราได้เห็นโลกตามความเป็นจริง ให้เป็นประสบการณ์ของใจเราว่า เราจะไม่เกิดมาทุกข์เช่นนี้อีกต่อไป ความคิดลบๆ พลังงานลบๆของคุณ มันได้จบลงแล้ว จบสิ้นแล้ว เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ ชีวิตคุณจะผ่านไปได้ด้วยดี เหมือนตายแล้วเกิดใหม่ อุปสรรคต่างๆที่เข้ามาในชีวิตคุณ คุณจะชนะมันได้ คนที่คอยทิ่มแทงคุณ ด่าว่าคุณ ทำร้ายจิตใจคุณ คนที่คอยดูถูก หยามเหยียด คนที่คอยกดขี่ ข่มเหง หรือจิตใจใดๆที่คุณมองไม่เห็น รู้ได้หรือรับรู้ไม่ได้ก็ตาม คนที่เขาคอยกลั่นแกล้งคุณ คนที่เขาคอยทำร้ายจิตใจคุณ ทั้งกายและใจ ตลอดชาตินี้มา เขาได้แพ้ภัยตัวเอง เขาได้แพ้บุญความดีที่คุณสั่งสมมา เขาได้ละอายต่อสิ่งที่เขากระทำ เขาได้หนีหายไป ออกไปจากพลังงานของคุณแล้วนะคะ อย่ามัวแต่ปิดกั้นตัวเอง อย่ามัวแต่คิดไม่ดี อย่ามัวแต่พยายามที่ จะคิดในสิ่งต่างๆ เพื่อทำร้ายใจตน ขอให้คุณจงเปิดผ้าออก เปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามา เปิดหูเปิดตา เปิดทุกสิ่ง ให้มันโล่ง ให้มันพร้อมรับ ความโชคดี สิ่งดีๆ ที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ เมื่อคุณไม่ปิดกั้นตัวเอง เมื่อคุณเปิดใจ คุณจะได้พบกับความรักที่สวยงาม รักที่มีคุณค่า รักที่คุณเฝ้ารอ รักที่มามอบความสมดุลให้คุณ รักที่มาเติมเต็มคุณ รักที่มาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณ รักที่มาให้คุณโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน รักที่ให้ด้วยใจบริสุทธิ์ รักที่ให้ด้วยพรหมวิหารสี่ รักที่เสมอเหมือน รักที่ไม่มีเงื่อนไข รักที่ไม่มีการยึดติดใดๆ รักที่บริสุทธิ์สงบ สุขเบิกบาน ที่พร้อมจะมาเกื้อกูล พร้อมจะมาอุปถัมภ์ พร้อมจะมาดูแล เติมเต็ม ซึ่งกันและกัน เป็นรักที่มาด้วยบุญบารมี ของคุณที่สั่งสมมานั่นเองนะคะ สาธุ